ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็อันนี้เป็นเจ็บไม่จำนะครับผมสำหรับเจ้าตัวการฉลองกิจกรรมครบรอบ 8 ปีนั่นเองนะครับจริงๆวิดีโอนี้คือผม ด้วยความที่ผมอยู่นอกสถานที่ด้วยนะครับผมก็เลยอัดหน้าจอเอาไว้ในการเปิดนะก็เดี๋ยวจะเอาผลมาให้เพื่อนๆเปิดดูกันนี่คือ scroll ทั้งหมดนะครับผมที่ผมสะสมมาในรอบนี้นะเรียกว่าสะสมก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะเพราะจริงๆก็สะสมแค่ scroll ส้มอย่างเดียวเท่านั้น นะครับแล้วก็หวังว่ารอบนี้จะได้ 5 ดาวดีๆ มาใช้นะครับโอ้เจ้าตัว Shadow Caster กับเจ้าตัว Hypno Meow เนี่ยมันช่างล่อตาล่อใจเสียเหลือเกินขอซะหน่อยเถอะนะครับอันนี้เราก็จะทำวิธีการเอาเทพยางูเก่งกองมา up level ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ monster ตัวที่ดีๆเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับนี่ปึ๊บ เทพธิดางูเก่งกองปึ้ง up level เออร์มีด้าเรียบร้อยเอาละพร้อมลุยหรือยังนะฮะไปได้ นี่ฮะ เป็นแท่น 8 ปีเรียบร้อยแล้วด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับแท่น 8 ปีกันนะนี่คือ scroll ทั้งหมดนะครับก็จะมีส้มอยู่300กว่าใบนะฮะกันก็ลุยกันเลยพรวดมายังคงนิ่งนะฮะ ไปต่อเลยเพื่อน ไป300กว่าใบ มันต้องได้แล้วไปต่อเลย นี่ฮะเร่งความเร็วนะฮะมา ผ่าแรกมาโอ้โห ได้นักพดเต่าธาตุน้ำโอ้โหผ่าต่อเนื่องนะ combo เลย ไปเยี่ยงโจกน้ำก็มาต่อ ผ่า3ทีแบบนี้ โอ้โหช่างน่าตื่นเต้นนี่ครับผมโอ้โหมาแล้วฮิปโนเมียวตัวแรกนะครับผม ก็ท่าที่3เนี่ย Night Night Everyone เนี่ยโหก็ถือว่าเป็นท่านอนหลับสำหรับ monster 4ดาวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละโอ้โหผ่าโลมากนะฮะสำหรับรอบนี้ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดแต่ขอ Shadow Cast หน่อยไม่ได้เหรอ Shadow Caster อะฮะ ไม่ Shadow Caster มันได้ยากได้เย็นอะไรเบอร์นั้นนะ แบ่งกันบ้างสิ Com to us นายจะไม่แบ่งเราเลยเหรอเนี่ยนะฮะนี่ก็เปิดโป้งเข้าไปรัวๆเลยนะครับ เอาละ ไป300กว่าใบมันต้องได้สักตัวสิใช่ไหม5ดาวเนี่ย ปกติก็จะมาสัก1ใน200หรือ250ใบก็จะเป็น5ดาวสัก1ตัวนะ อันนี้ก็ เงียบฉี่เงียบกริบเลยเงียบกริบเป็นเป่าสากเลยนะ <laughs> เฮ้ยมาเร็ว อย่ามัวเขินอาย ไม่ต้องเล่นตัวมานี่แหละฮะไปเยี่ยงเข้าไปโอ้โหนมแน่นมาเชียว <laughs> บาบลิกธาตุน้ำนะฮะ เอาละ แท่น8ปีแต่มันสวยมากเลยนะเวลาที่มันหมุนเป็น8แบบทะแยแบบตะแคงด้านข้างมันก็จะเหมือนเครื่องหมาย infinity ใช่ไหม ถือว่าดีมากทีเดียวนะครับมา ฮึบเปิดเข้าไปลุย ลงทุนขนาดนี้ไม่มีได้ยังไงนะ เดี๋ยวขอเอา monster ใส่คลังก่อนนะฮะ นี่ครับผม ซิลทรายนี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบโอ้ดีมากๆนะทำให้แบบนักสุดยอดนักเปิด scroll ในชีวิตดีขึ้นนะพาแล้ว มายังไปเยี่ยงโอ้โห <laughs> เป็นตัว Lancer ธาตุลมนะ ผมว่าเจ้าตัว Lancer นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะแบบมีการพัฒนาตัวขึ้นมาเพื่อเอามาใช้ในเกมจริงได้ด้วยนะ มันแบบมันคนยังใช้กันน้อยอยู่เลยนะ ไปต่อเลย ฮึบ ฮึบ ไปเลย ฮึบ ไปเลย โอ้โห เริ่มไม่ผ่าแล้ว นี่แหละเรื่องจริงของ Summoners War นี่ไงแล้ว8 ปี เปียง โอ้โห ฮิปโนเมียมาเลยมาอีกแล้วนะครับ ฮิปโนเมียธาตุไฟนะ แต่ผมคิดว่าฮิปโนเมียเป็นตัวหนึ่งที่มันปุกปุยมากเลยนะ ผมแอบเอาฮิปโนเมียไปให้แฟนผมดูว่า โอ้ น่ารักดีจังตัวนี้ ดูปุกปุยมากนะครับ ไป ลุย ไปต่อนะครับ นี่ก็ โอ้โห หมดไปประมาณสัก50กว่าใบแล้วล่ะนะครับ นี่มันต้องผ่าแบบเนียนๆ ไปเยี่ยง โอ้โห ดีเคน้ำ ลาก่อน <laughs> อีกทีนึง โอ้โห เวลาผ่าทีนึงก็ผ่าต่อเนื่องเลยนะ โอ้โห แวมไพร์น้ำ <laughs> รีบกด skip อย่างไวนะครับ เราเน้นการข้ามอย่างรวดเร็ว มา ดูกันต่อนะฮะ ไปกันต่อเลยนะครับ ไป ผ่าก็ถือว่าผ่าไม่แย่นะ rate ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ โอ้โห ฮิปโนเมียวนะครับ ผมธาตุน้ำเห็นไหม เริ่มเยอะนะ ปุ่ม Special Summon มันได้ผลจริงๆนะครับ นี่ครับผม จริงๆน่าเรียกตัวนี้ว่าปุกปุยมากกว่านะ ตัวกลมๆน่ารักทีเดียวนะครับ ฮิปโนเมียวนะฮะ มันจะได้ชื่อใหม่เป็นตัวอะไรเนี่ย แม่ปุกปุยเหรอฮะ เอาละครับ นี่เป็น 5 ดาวยังไม่มาเลย จะ100ใบแล้ว ไป เก็บ monster รอบ2นะครับ เอาสายเข้าไป ปึ๊บ นี่ฮะ มาไหม เฮ้ย มาต่อ ลุย อย่างต่อเนื่อง ไป อีกทีนึง โอ้โห ซัดต่อเลยนะครับ มา ลุยต่อ ไม่ยิงไงแล้ว ฟ้าผ่าชูเวงโอ้โห จากน้ำนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวในใจ ไม่ออกมา เอาไงต่อดี แต่ว่าก็ต้องบอกว่าห้ามสิ้นหวังนะครับสำหรับการเปิด scroll นะ เราต้องพยายามอย่างเต็มที่นะฮะ ไหนๆมาทางนี้แล้วนะครับ <laughs> มีการกดเพื่อแบบว่า เฮ้ย มันมี Shadow Caster อยู่จริงไหมเนี่ย <laughs> Shadow Caster มันอยู่ไหน โอเค นินจาไฟนะครับ โอ้ย ไปต่อนะฮะ นี่หายไป100ใบแล้วเนี่ย โห ถ้าปกติแล้วถ้า100ใบแล้วได้5ดาวสักตัวนี้จะเริ่มเฮแล้วนะ จะเริ่มแบบมีความหวังแล้วนะ อันนี้แบบว่ามันหาย <laughs> อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบนะฮะ โอ้ย 5ดาว มันไปไหนหมดเนี่ย มันไปที่ใด โอ้โห เงียบกริบ โอ้ย การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ผู้ลงทุนควร ศึกษาข้อมูล โอ้โห ได้ฮิปโนเมียใหม่ตัวอันนี้ธาตุลมนะฮะ ธาตุลมนี่ก็ถือว่าไม่เลวนะ ว่าธาตุลมเนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นเลือดเพื่อนๆในทีมได้ด้วย ถ้าเกิดว่าอยู่ภายใต้การนอนหลับนะฮะ นี่พาต่อเลย โอม ไอ้พัดน้ำนะฮะ ปะโถ5ดาวสักตัวยังไม่ได้เลยนะ ไป Special Summon กันฮึบ กดรัวมาก แต่สำหรับใครที่อยากได้ฮิปโนเมียวเนี่ยไอ้ปุ่ม Special Summon เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะครับ แบบมันจะได้ monster ตัวใหม่ๆ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวใหม่ๆ พวกนี้มา up skill level ได้ก็น่าโอเคเลยทีเดียว ฮึบมาต่อนะครับอึช บุกกันต่อเลยฮึบโอ้โห เกือบจะครึ่งทางแล้ว ยังไม่มาเลยเหรอ5ดาวเพื่อนเอ๋ย เกือบจะครึ่งทางแล้วนะเพื่อนมาแล้ว โอ้โห ตอนนี้นี่กดไปน้ำตาเริ่มจะค่อยๆไหลออกมานะ <laughs> จากหน้าตาที่ยิ้มแย้มจู่ๆก็ค่อยๆซึมลง <laughs> ตอนนี้ก็จะ เฉยๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีโอ้ scroll สำคัญรออยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเอง scroll ศพนี่ไงแล้วผ่านเนียนๆแบบนี้ต้องใช่แล้วตูมไม่ใช่อีก Assassin เนี่ย Assassin ผมสังเกตได้ว่าทุกๆครั้งที่แบบผมลองใน iPad เครื่องของผมใช่ไหมผมจะเห็นว่ามันจะเวลาที่มันผ่ามันจะแบบผ่าเนียนๆอ่ะค่อยๆผ่าเนียนๆผ่าน้อยๆแบบไม่มีกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมว่าไอ้การผ่ากระตุกไม่กระตุกเนี่ยมันขึ้นกับมันขึ้นกับประเภทของ monster ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นแบบอะไรพวกไซลอสพวกอะไรเงี้ยพวกมังกรอย่างเงี้ยผ่าแล้วมันจะกระตุกนะครับประมาณนั้นเราจะเห็นตอนที่แบบแท่นหมุนๆนะฮะ มาตอนนี้แบบกดได้ความเร็วสูงแล้วช่างมาแล้วจะได้ไม่ได้ก็ลุยแล้วมา โอ้มนินจาน้ำไปแล้ว โอ้ย5ดาวของฉัน ไม่มาสักที5ดาวดีๆไปอยู่ที่ไหนโอ้ย นี่ครับ fast forward แล้วไป ใส่ซีลใช้ไปอีกพรวดมา ทำการกักขัง monster <laughs> ไม่อยากคิดเลยว่าไอ้เจ้าในซีลชายเนี่ยมี monster อัดกันแน่นแค่ไหนไปลุย <coughs> ไปนะฮะ ไปให้สุดและหยุดที่5ดาว5ดาวไหมไปเยี่ยงโอ้โหคนในเครื่องแบบนะ <laughs> ไม่ไปต่อเร็ว โอ้ย อีก120ใบนะครับตอนนี้ก็ถือว่าน้อยค่อยๆน้อยลงทีละหน่อยแล้วนะฮะ นั่นแหละ ปึ้ง เป่าลมนะไปต่อลุย ที่ทำการเก็บ monster ทุกอย่างเข้าไปในแท่นเรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้อีกนะเนี่ย มา ฮึบ ต่อเลย เฮ้ย มา อีก100กว่าใบ5ดาว ไม่จิตใจจะไม่มาใน scroll ส้มไหมเหรอ เนี่ย200ใบแล้วนะ ใน scroll ส้มยังไม่มี5ดาวมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็น rate มาตรฐานใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเกมดีมีมาตรฐานมา มีช้างเหยียบอยู่บนแท่นด้วยดูไม่ค่อยดีโอ้คิมโฮเมียวอีกตัวละ โอ้ยใน everyone นะครับ ออกไปช้าง ช้างมาเหยียบอยู่บนแท่นนี่ เกิดความเศร้าอ๋อนี่ครับผม Blade Dancer นะครับผม เอ้ย ช่วยทำให้พี่มั่นใจหน่อยสิ ว่า5ดาวมีอยู่จริง ไหนสิ ไม่มีนะฮะ เก็บพรวดใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็ลุยกันต่อนะ ฮึบอีก82นะฮะไป มันต้องได้เรื่องสินานะครับ ไม่ได้เรื่องนะ โอ้ย80กว่าใบแล้ว นี่แบบว่ากดด้วยความเร็วสูงนะครับ อันนี้คือแบบนิ้วผมเร็วขึ้น2เท่าเลยทีเดียว มาเร็วมาเร็ว ยังคงนิ่งนะฮะมาผ่าละ มายัง อันดีลม อีกทีนึงไหมไหนๆก็ผ่าแล้ว นี่ดีเคน้ำอีกทีนึงไงแล้ว <laughs> อะไรมันจะเศร้าเบอร์นั้นนะเนี่ย อยู่ดีๆก็หายลายไม่ต่อนี่พาดินไฟนะครับ ได้มาแล้ว1ตัวนะ5ดาวนะครับ ก็แล้วก็เอาไปสร้างเป็นวัตถุดิบแห่งอนาคตนะครับ แต่จริงตรงนี้รู้สึกว่าแอบพลาดอยู่หน่อยเนี่ยนะ จริงผมควรจะแลกปีกนะ ถ้าผมแลกปีกเนี่ย ผมก็จะมีโอกาสในการที่จะกด Special Summon แล้วก็ เรียกได้ว่าน่าจะสามารถที่จะ มีโอกาสในการได้ Shadow Cast มากมากขึ้นนะ แต่เนี้ยผมซื้อแสงมืดหมดเลยนะครับ จริงๆแบบShadow Cast เนี่ย ตัวที่ผมรู้ Shadow Caster เนี่ยที่ผมคิดว่ามัน น่าใช้เนี่ย มันก็มีอยู่น่าจะ2ตัวมั้ง น้ำกับไฟนะครับ ผมเห็นเคน ผมไปเล่น RTA แล้วผมเจอเคนบอลเลอร์ใช้มาก็น่าสนใจดีนะ มันเป็นตัวที่มันมี mechanics ในการที่มันแบบปกป้องตัวเองได้ แล้วมันก็ทำให้ตัวมันเองเนี่ย มันก็สามารถที่จะแบบเอ้ยทำ damage ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งแบบมันก็ถือว่าดีนะครับ ก็คือมันสามารถเล่นเป็นแบบเป็น damage ได้ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถปกป้องตัวเองได้ และไอ้เจ้าเงาที่ปกป้องตัวมันเนี่ยสามารถปกป้องจากการโจมตีหลายๆฮิตได้ด้วยนะครับ มีวิดีโอ test ที่ปาโจ๊กเอาโจ๊กลมปาไป3ฮิตเนี่ยก็คือว่าเงามันปกป้องตัวเองได้หมดเลยนะฮะ มาโอ้โห sniper ต่อนะฮะโมอยู่นานนะ ไม่ไปเลย ขอ Shadow Cast ดีๆซะหน่อยได้โปรดมาเร็ว Come on my friend ไม่มา <laughs> ไอ้ Shadow Cast มาแล้วเพื่อน รออยู่นะ ยังรอเธออยู่นะจ๊ะ Shadow Cast มาไป โอ้โห อีก30กว่าใบนะฮะ จะได้5ดาวอีกสักตัวไหม เกมนี้นี่ ทำให้จิตใจเราพองโตนะฮะ จิตใจเราพองโตว่า มาเร็ว5ดาวเอ้ย เงียบฉี่ เงียบฉี่ไปไหน เอ้ย ที่เห็นเอามือขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ออกกำลังกายไปด้วย <laughs> ไอ้ มาเร็ว โอ้ Shadow Cast เรารอนายอยู่ นี่แหละหรือเปล่า Shadow Cast เรารอนายอยู่ โอ้โหทำไม Shadow Cast มันตัวปุกปุยขนาดนี้ โอ้ย ตัวพองทีเดียว แต่จริงๆแล้วนี้มันไม่ถูกตามหลักนะ ตัวที่อะไรนะ ตัวที่กินน้อยๆ monster ที่ เรียกว่ากินน้อยดีไหม อันนี้หมายบอกว่ากินเยอะนอนเยอะเลยอ้วนเหรอ <laughs> กินความฝันอะไรมันเลยตัวอ้วนๆนะครับ แต่ความจริงคนที่กินคนที่นอนเยอะๆมักจะไม่มีเวลามากินแล้วตัวน่าจะผอมนะ อันนี้เราก็ไปนู่นเลยนะฮะ แล้ว5ดาวก็ไม่มาเลยด้วยปะโถเอ้ยมันหายไปไหนหมด เนี่ยแหละ พาเปี้ยง โอ้โห ยืนถือฟักทองมาเลย ให้ตายเถอะ นี่คลิปโนเมียวนะฮะ เราก็ค่อยๆละเลียดเปิดไปเรื่อย มา ใกล้จะถึงช่วงสำคัญแล้ว โอเค เรามีแสงมืดอยู่อีก 20 ใบด้วยนะครับ เปิดไฟไป เปิด scroll ไฟไป เปิดไป ลุย ไม่มาเลย ไม่มาเลย ไม่โอเค โอ้โห มีการแบบเอาโปรโมชั่นพิเศษโผล่มาให้เราด้วยนะ <laughs> คุณสนใจที่จะกดเปิด scroll กับเราเพิ่มไหม <laughs> เอา scroll ส้มมาขายกันงี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โห นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนนะชัดนะ <laughs> ที่นี่ใครมีตังค์ที่นั่นรอดนะ <laughs> This is Summoners War ไป ลุย เอาละเปิด scroll ไปนี่ใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ เราก็ยังเหลือ scroll แสงมืดของเราที่อยู่ในมือ ไป ลุย โอ้ น้ำไม่มีเลยนะครับ เงียบฉี่นะ เอาละเดี๋ยวเราไปที่น่าจะต่อไปน่าจะเป็น Legendary นะครับ มา Legendary ขอ 5 ดาวเป้งๆ Shadow Cast ตัวเป็นๆ นี่ครับผม Shadow Cast ตัวเป็นๆปรากฏตัวมาเลยนี่ไปยัง Shadow Cast <laughs> ทำไมหน้าเหมือนนินจา Shadow Cast ตัวเป็นๆ ตัวเป้งๆ โอ้โห <laughs> มาห้องกันดอกไม้ Shadow Cast ตัวเป้งๆ มาหน่อยแล้ว ตุ้ม เออ ดี เป็นคนในเครื่องแบบ Shadow Cast ตัวเป้งๆ นี่ไง โอ้โห มีผ้าคลุม Shadow Cast ตัวเป็นๆ มาเร็ว ไม่มา พินไฟ Shadow Cast ตัวเป็นๆ ทำไมมันลำเค็ญแบบนี้ Shadow Cast อีกทีนึงได้ไหม โอ้โห ไม่มีเลยนะฮะ Shadow Cast ของเรานะฮะ โอ้ย ไม่ยอมมา อีกทีนึงยังไม่ยอมแพ้ ยังคงสู้ต่อไป โอ้โห เป็นหมวยทั้งนั้น โอ้ไม่ เอาละ All Attribute Scroll ส่ง 5 ดาว Shadow Cast แสงมืดมาให้เราสิ ไม่มีนะครับ ไม่ยอม เอาละฮะ โอ้โห ได้เอ้ย ได้เมียมืดมา แต่เมียมืดผมมีแล้วนะครับ มี 3-4 ตัวแล้วมั้ง <laughs> เยอะไปหมด เอานินจามาอีก เอา Shadow Cast ตัวเป็นๆ ไม่มีอ่ะ โอ้โห เป็นอันดีลม มาเลยมา Shadow Cast ตัวเป็นๆอีกสักทีหนึ่ง โอ้ย แต่มาถึงไหนเนี่ย Shadow Cast มันไม่ยอมมาสักที โอ้ อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะ โอ้ย โอ้ ปืนกลไฟ <laughs> เอา attribute หมดไปนะครับ เริ่มต้นใหม่กับ เดี๋ยวเรามาเปิด scroll อันล้ำค่ากัน 8 year transcendence ใช่ไหมอันนี้ เดี๋ยวว่า 8 year transcendence หน่อยตุ้มมานะครับ monster อันล้ำค่า 8 ตัวต้องมี Shadow Cast อยู่นี้ซีน่าโอ้โห แต่ละอันครับ ให้ detail ของการเปิด monster มาเป็นตัวที่ซ้ำทุกตัวเลย นี่ซ้ำอีกไหมโอ้โห องเมียจิลม โอ้โห พาลาดิน โอ้โห บิสไลเดอร์ เออหือซ้ำหมดเลย ผมนี่ถึงกับช็อกทีเดียว <laughs> save รูปนะ <laughs> โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวอ่ะพู่กันลมมันดูดีที่สุดไหมแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้เจ้าตัวพู่กันลมนี่แหละมาแปลงเป็นชิ้นส่วนแห่งอนาคตนั่นเองนะฮะ นี่ชิ้นส่วนแห่งอนาคตของเรานะปึ๊บแปลงร่างนะฮะ มา เตรียมมาเพื่อการนี้ พรวด เรียบร้อย กลายเป็นชิ้นส่วนแห่งอนาคต จริงๆผมน่าจะต้องซื้อปีกนะอันนี้ผมแบบพลาดอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ซื้อเป็นแสงมืดหมดแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะ ไปกดในกล่องของขวัญรับมาให้หมดเลย นี่ครับผม scroll แสงมืดของเรา ก็จะรวมกันเป็นประมาณสัก27ใบนั่นเองนะครับ อ่ะทำพิธีหน่อยสิ ก่อนเป็นพิธีต้อนรับ Shadow Cast มีตัวอะไรบ้างมาปึ๊บนี่เอาเลนโบมอนแบบ up level นะฮะทำเป็นเคลียร์ช่อง แต่ความจริงน้ำตาไหล โอ้ย ไม่ได้อะไรเลยนะฮะไปมา ยังถือว่าเค็มมากอยู่นะ นี่ scroll แสงมือ27ใบ ลุยไปยังมาไปเลยเพื่อน นี่โอ้โหพาเร็วด้วยรอบนี้ สวยงามไปยังโอ้โห ทำไมตัวขาวแบบนี้ผัวแสงนั่นเอง ไปต่อนะฮะ นี่ครับผมไม่ได้เงียบฉีค่อยๆกดนะอันนี้ของมันแพง ต้องค่อยๆกด อย่างใจเย็นๆนะไม่มีอะไรเลย20ใบมาได้สิ เอาให้มันรู้กันไปเลยแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวแต่ความจริงทั้งวันก็ไม่น่าจะไหวเพราะว่า scroll มันจะหมดแล้วนะฮะ อีก17ใบ ค่อยๆไป เลื่อนๆกันไปนี่ครับไอ้ผ่าแล้วตัวอะไร ไปยังเอ้ยไอ้เจ้าตัวไอ้เต้ามืดนะฮะจริงๆ ก็ ตื่นเต้น เกินไปหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นวิดีโออัดนะ <laughs> ไอ้เต้ามืดนะไอ้เต้ามืดนะครับ ผมก็ลุยต่อนะไม่มาเลย sniper มืดนั่นเองนะชายเทพแห่งการนั่งยองนะนั่งยองได้นานที่สุดในกลุ่ม sniper ทุกตัว ไป ต่อนะอีก10ใบนะฮะก็ยังคงมีความหวังแล้วก็ลุ้นต่อไปว่าเราจะได้ Shadow Cast แสงหรือมืดมาเหมือนชาวบ้านเขานะครับโอ้ยไปเลย จะหมดแล้วอีก5ใบขออีกพาหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เหรอ ได้เปล่าไม่ได้ โอ้ยก็ประมาณนี้ผมสำหรับเจ็บไม่จำนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย